ครับต่อคลิปที่สองนะฮะตอนที่ผมนั้นถูกเอ่อเข้าทำการสอบนะฮะ ทำการเหมือนซักถามข้อมูลธรรมดานะฮะณครั้งนั้นปรับอยู่ภายในครับซึ่งจะมีตัวหลากหลายตัว ที่เข้าทำการเค้นตามชั้น แต่ก็ยังมีการกลับกรอกกระล่อนป้อนปิ้นภายในนะ ไม่เกี่ยวกับการที่สอบ นะครับ หลังณขณะที่มีการซักถามก็ขยับหัวอย่างนี้ฮะ ก็คงน่าจะรู้นะครับว่าขยับหัวงี้อาจจะเป็นข้อมูลอะไรบางอย่างหนึ่ง ก็อาจจะได้ เวลาพูดออกเสียงแต่การกลับคำนั้นอีกรูปแบบหนึ่ง นะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่า ซึ่งถ้าการพูดสอบถามตรงพอครับแต่ภายในยังหาทางเอาตัวเองรอด และอ้างว่าไม่รู้อ้างว่าไม่เกี่ยว ต่างๆนะ ผมปรับลงอยู่ภายใน ผมเห็นไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะฮะ ผมเห็นนะ หลังจากนั้นคล้ายๆกับว่ามีคนในพื้นที่ผมนั้นดูผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านระบบใดระบบหนึ่ง และเข้ามาเจอผมครับ หลังจากเข้ามาเจอผมได้ดึงตัวออกมาครับ ดึงตัวออกมาจากคนที่ดูผม นะครับ หลังจากดึงตัวออกมาก็จะวางหน้าค่ะ แล้วก็จะมีเหมือนการกลั่นกรองข้อมูล แต่ถ้าพวกท่านมีเครื่องก็คงน่าจะดึงตัวและเอาไปดูหน้าเครื่อง หลังจากดูหน้าเครื่องคุณจะใส่ข้อมูลตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คงน่าจะรู้อยู่ในอกนะ นะผมก็ปรับอยู่ภายในผมมองไม่ใช่ผมไม่นองไม่มองนะ เจ็ดแปดปีแต่ผมยังคาใจว่า มันคืออะไร อยากว่าใครที่จะแปลความให้ผมเข้าใจบ้าง การให้ประชาชนแนวร่วมในการดูผมเนี่ย แลกเปลี่ยนกับการเล่นยาแลกเปลี่ยนกับการมีคู่มีเพศสัมพันธ์กัน คล้ายๆกับทหารเนี่ยเขามีอะไรกันกับผมเนี่ย เป็นการเรียกตัวครับเป็นการเรียกตัวเข้ามา มีเพศสัมพันธ์การใช้ตัวปมและอารมณ์ ของการมีเพศสัมพันธ์การเรียกตัวเข้ามามีเพศสัมพันธ์กัน ทหารบางคนก็ถ่ายคลิป เหมือนถ่ายเอาไปขายแต่ก็มีการเปิดทับหน้าจออีกชั้นหนึ่งนั้นถ่ายร่วมกันหรือเขามีการแลกเปลี่ยนกัน การมีเพศสัมพันธ์การใช้ระบบผิดเพี้ยน และหาว่าคนนั้นไม่ดีบางคนเขาใช้เขาใช้เขามีเกียรติของเขานะ เขาไม่ได้ไปทำร้ายใคร นะหรืออาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันมีเพศสัมพันธ์ ส่งถ่ายใครส่งถ่ายมันใครออกแบบระบบการมีเพศสัมพันธ์กันยังไงการแลกเปลี่ยนการมีเพศสัมพันธ์กัน เพื่อให้ได้ในแบบที่ตัวเองต้องการ ก็อาจจะมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีนั้นสะสมกันไปไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะ ผมเห็นผมถึงพูดเนี่ย